AI คืออะไร AI หรือ Artificial Intelligence คือปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีชนิดหนึ่งที่สามารถจำลองความสามารถทางปัญญาของมนุษย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จอห์น แมคคาร์ธีได้เป็นผู้ริเริ่มคิดค้น AI ในปีคริสตศักราช 1956 AI แบ่งเป็นกี่ระดับ 1. Narrow AI ปัญญาประดิษฐ์แบบแคบ เช่น Netflix หรือ Siri 2. General AI ปัญญาประดิษฐ์ทั่วไป เป็น AI ที่มีความสามารถเทียบเท่ากับมนุษย์ 3. Super Intelligence AI ปัญญาประดิษฐ์เหนือมนุษย์ ในขณะนี้ยังไม่เป็นจริง ประเภทของ AI 5 ประเภท 1. Machine Learning Machine Learning มีหลายเทคนิค 1. การเรียนรู้แบบมีผู้ควบคุม 2. การเรียนรู้แบบไม่มีผู้ควบคุม 3. การเรียนรู้แบบเสริมกำลัง ซึ่งแต่ละแบบก็มีการใช้งานที่ตามความเหมาะสม 2. Deep Learning ตัวอย่างการใช้งาน Deep Learning 1. การเรียนรู้ภาพจำ เช่น การระบุใบหน้าในโซเชียล 2. การแปลภาษา เช่น Google Translate การแปลภาษา Bonjour Hello いただきます สวัสดีค่ะ การรู้และการจำเสียงพูด เช่น Siri หรือ Alexa 3. Natural Language Processing ตัวอย่างการใช้งาน 1. การแปลภาษา 2. การตอบคำถามทั่วไป 3. การทำให้ผู้ทดสอบหลงเชื่อ 4. Robotics การใช้หุ่นยนต์เพื่อทำงานต่างๆ เช่น อุตสาหกรรมใช้ในการทางการแพทย์หรือการบริการ และ 5. Computer Vision 1. การรู้จำใบหน้า เทคโนโลยีที่ใช้ในการตรวจจับและจำแนกใบหน้า 2. การตรวจจับวัตถุ ระบบที่สามารถระบุวัตถุในภาพได้ 3. การแปลภาพเป็นข้อความ เช่น Optical Character Recognition OCR ที่แปลงข้อความในภาพให้เป็นข้อมูลที่สามารถแก้ไขได้ 4. การวิเคราะห์ภาพทางการแพทย์ การใช้ AI ในการวินิจฉัยโรคจากภาพเอ็กซเรย์หรือ MRI
แล้วเธอล่ะ ใช้ AI แบบไหนบ้าง
ChatGPT
แล้วใช้ AI ในการทำอะไรบ้าง
ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลทางการตลาดและหาข้อมูลความรู้ รวมถึงช่วยคิดไอเดียสร้างสรรค์ และใช้ในด้านทางการแพทย์อีกด้วย
ว้าว AI นี่สุดยอดจริงๆ
ใช่ อาชีพที่อาจถูก AI เข้ามาแทนที่ในอนาคต
1. นักวิเคราะห์ด้านการเงิน AI มีความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ทั้งวิเคราะห์ข้อมูลการยื่นกู้ การประเมินความสามารถในการชำระหนี้ของผู้ยื่นกู้ หรือเป็นผู้ช่วยในการประเมินความเสี่ยงและตรวจสอบเส้นทางการเงินต่างๆ เพื่อป้องกันการทุจริตได้นอกจากนี้ AI ยังสามารถรวบรวมข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบของดิจิทัล ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ธนาคาร 2. พนักงานบริการ บทบาทในการบริการแบบอัตโนมัติเริ่มมีมากขึ้น เนื่องจากมีเครื่องมืออำนวยความสะดวกโดยไม่ต้องใช้มนุษย์ หลักๆที่จะเห็นกันเป็นประจำ เช่น แชทบอทหรือหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหาร ซึ่งเสมือนได้ให้บริการลูกค้าในวงกว้างและรวดเร็ว หรือความก้าวหน้าในเรื่องการชำระเงินด้วยตนเอง ทำให้คนงานที่เป็นมนุษย์น้อยลง 3. พนักงานบัญชี ในหลายๆ บริษัทส่วนใหญ่ทั่วโลกใช้ระบบ AI ในการทำบัญชี โดย AI จะมอบระบบบัญชีที่มีประสิทธิภาพได้มากกว่าคน ทั้งเรื่องความละเอียดและความปลอดภัย อาชีพที่เป็นข้อจำกัดของ AI 1. บุคลากรทางการแพทย์ ต้องดูแลผู้ป่วยและสนทนากับครอบครัว 2. ครูอาจารย์ ต้องสร้างความไว้วางใจและมีความเข้าใจทางอารมณ์ 3. อัยการ ต้องใช้ดุลพินิจในด้านจริยธรรมและคุณธรรม
ข้อดีเยอะมาก และข้อเสียมีไหมจ๊ะ
มี
1. ประชากรคนตกงานมากขึ้น 2. ความเสี่ยงด้านความปลอดภัย 3. การขาดความเป็นมนุษย์และความเป็นธรรมชาติ เพราะว่าไม่กินฟิโลเน่ไงคะ